สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ครับโอเออุดรพาเพลินนะครับมานะครับ เฮ็ดลาบหมูกินเด้อนะครับ ยั่วๆพี่น้องนะครับ ลาบหมูนะครับลาบสุกเด้อนะครับ ลาบสุกนะครับใส่บะเขือคืนนะครับ ฝากไว้จะน้อยนะครับใส่บะเขือคืนเพิ่มความหอมนะครับฝากไว้จะน้อยเออยั่วๆพี่น้อง บักเขือยำปุดๆนะครับ ลาบหมูนะครับลาบสุกนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับมื้อนี้ มาเด้อนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ทุกๆท่านนะครับรับชมทางเมืองหนองเมืองนาก็ดีเนาะนะครับรับชมทาง จังหวัดอุดรเฮาก็ดีนะครับรวมไปถึง เมืองไทยกทมเมืองหลวง เฮานี่ก็ดีนะครับ รับชมแต่ละคลิปได้ทั่วโลกนะครับ ในการถ่ายทำของโอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะน้อยเด้อนะครับ มื้อนี้ครับเฮ็ดลาบหมูนะครับโอเออุดรพาเพลินเฮ็ดลาบหมูนะครับ กินกับแซ่บนะครับมื้อนี้ ใส่นะครับใส่บักเขือคืนสุกนะครับเนาะเพิ่มความหอมนะครับ เป็นอัวรัวยำปวดปวดพี่น้อง เขือคืนเนาะนะครับ อันนี้ก็ผักนะครับผัก ผักหนอกนะครับผักหนอกใหญ่ด้วยนะครับ ผักหนอกใหญ่นะครับอันนี้ก็บักแตงนะครับ ครับบักแตงซื้อมาจากตลาดนะครับซึ่งผักหนอกนะครับตลาดไอ้ บ้านหมอน้ำนะครับเนาะนะครับอันนี้ก็ เนื้อหมูนะครับซื้อมาลาบก็ซื้อมาจากนะบ้านหมอน้ำเช่นเดียวกันนะครับ บางมื้อก็ซื้ออยู่นะครับตลาดคลองถมบ้านนากวางแน่นะครับเนาะนะครับ มื้อนี้จะกินลาบหมูนะครับ บางมื้อก็มาซื้อบ้านนากวางเฮานะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ยั่วๆพี่น้องนะครับมาเด้อมากินข้าวแลงครับโอเออุดรพาเพลินนะครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับฝากไว้จะหน่อยกันนะครับ ที่ถ่ายทำหลังบ้านหลังเฮียนมื้อนั้นนะครับก็คือนะครับมันอาจสิมืดในจังน้อยนะครับแต่ว่ามื้อนี้มาถ่ายทำนะครับในบ้านในเฮียนนะครับอาจจะมีแสงสว่างในจังน้อยเด้อนะครับ อันนี้คือบรรยากาศนะครับในบ้านในเฮียนของโอเออุดรพาเพลินนะครับที่ได้มาถ่ายทำคลิปนะครับให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมนะครับในมื้อนี้นะครับติดตามนะครับทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินนะครับฝากไว้จะน้อยนะครับ หนาวนะครับบรรยากาศทางนอกหนาวนะครับเข้ามาข้างในก็ยังได้ใส่เสื้อกันหนาวอยู่เด้อพี่น้องฝากไว้จะน้อยนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนนะครับ ข้าวเหนียวฮ้อนเด้อครับเด้อนะครับฮ้อนๆพี่น้อง มื้อนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับมื้อนี้ยั่วๆครับ มาพ่อพี่น้อง กินข้าวกินน้ำนะครับข้าวแลงนะครับสองทุ่มกว่าๆนะครับข้าวสามทุ่มนะครับ ข้าวแลง กับโอเออุดรพาเพลินเด้อนะครับฝากไว้สักหน่อยนะครับ มื้อนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับสำหรับผู้อุดหนุนในการค้าการขายนี่น้อยกินนะครับ นะครับ ทุกตำบลนะครับทางกิ่งอำเภอเมืองเด้อนะครับอุ้ยเราเพื่อนในไปค้าไปขายก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อพี่น้องทุกๆท่านนะครับผู้เป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีเนาะคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอานาสาวรุงป่านะครับถึงน้องนุ่งลูกหลานนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศุกร์นะครับ มื้อวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยนะครับหกสิบสี่กันแล้วนะครับฝากไว้จะหน่อยกันแล้วนะครับ ก็เป็นมือนะครับมือนี้ก็ เป็นมือวันที่นะครับ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าประมาณนั้นนะครับเนาะมื้อนี้วันศุกร์นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็นะครับก็ ก็สิบอกไว้ลักษณะนี้นะครับเพราะว่าบ่ได้เมืองวันที่นะครับ คิดว่าบ่สิบเจ็ดกับสิบแปดสิบเก้าประมาณนั้นนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็มื้อนี้ก็เฮ็ดลาบหมูกินพี่น้องนะครับ ผักสดๆเด้อนะครับ ยั่วๆยั่วๆพี่น้องผักสดๆอันนี้ก็ลาบหมูนะครับ เพิ่มความหอมคือนะครับใส่บักเขือนะครับ บักเขือคืนสุกนะครับเนาะครับยั่วๆพี่น้องยำพุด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 ปวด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 มื้อนี้เป็นแซ่บนะครับ มาพี่น้อง กินข้าวกับอูอยู่ร้อนพาเพื่อนนะครับ อืมกรอบดีพี่น้อง บักแตงครับบักแตง ซื้อมาจากบ้านหมอนำ คุยเลยพี่น้อง คุยใส่บักเขือขึ้นครับคือขึ้นสุกนะครับที่อุยร้อนมันเดน ซอยลงไปนะครับเนาะ ใส่ลาบนะครับเพิ่มความหอมนะครับ อืม น้ำกุดๆพี่น้อง ยั่วๆพี่น้อง บักแตงครับบักแตงปลูกเอาครับ ไปไปถามเพื่อนว่าเพื่อนปลูกเอานะครับเนาะ อยู่ร้อนเพื่อนไปถามเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนปลูกเอาครับ แตงปลูกอยู่สวน ซื้อมาเศร้าบาทมากินกับลาบหมูนะครับ ผักหน่อยก็ซื้อเศร้าบาทด้วยกันครับ กินกับมันลาบหมูพี่น้องกินข้าวแรงครับกินข้าวแรงมื้อ อืม สุดยอดพี่น้องครับครับ มาครับมาเป็นเขาว่าปุ๋ยอยู่ร้านมาเพื่อนเด้อนะครับพอพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านนะครับ ผู้รับชม ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็ดีเนาะนะครับเมืองไทยกทมก็ดีรวมถึงชาวอุดรทุกท่านนะครับรับชมในทั่วโลกนะครับในการถ่ายทำคลิป วิดีโอแต่ละคลิปลง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ ก็บ่ได้ซ้อมเสียงลงไปลองเศร้านะครับเพราะว่าเครื่องคอมโน้ตบุ๊กเนี่ยมันเป็นความนะครับเนาะ ยังบ่โอเคส่ำใดนะครับ อาจจะเป็นมื้ออื่นมื้อฮื้อนะครับ ในซ้อมเสียงนะครับว่าสิซ้อมหลายมื้อแล้วก็ เครื่องคอมโน้ตบุ๊กภายในพร้อมนะครับ ก็ต้อง ไปไล่ไหมนะครับ ไล่ในสเต็ปดนตรีไหมนะครับค่อยสิ สามารถนะครับซ้อมเสียงในแม่ลองเศร้าให้พ่อพี่น้องได้เขารับชมเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยสำหรับผู้ทำการทำงานนี่นะครับทางเมืองนอกเมืองหน้านะครับรวมถึงชาวอุดรทุกท่านนะครับ รวมไปถึง เมืองไทยกทมเมืองหลวงของเฮานะครับ รวมไปถึงบ้านเกิดเมืองนอนของอุดรมาเพื่อนก็คือนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ เพชรอยู่พี่น้องเพชรมื้อ กะนะครับอุดรมาเพื่อนกะขอเป็นกำลังใจให้นะครับผู้ทำการทำงานทำไรทำนาทำสวนปลูกผักปลูกมีผู้เป็นของกิจการนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทั่วโลกนะครับรวมถึงชาวอุดรทุกๆท่านนะครับฝากไว้จะหน่อยด้วยนะครับ อุดรมาเพื่อนนะครับขอยืนเคียงข้างนะครับขอเป็นกำลังใจพ่อพี่น้องนะครับ สู่ต่อไปด้วยนะครับเพื่อประโยชน์สุขนะครับของครอบครัวนะครับ ประโยชน์สุขของคนอยู่ร่วมนะครับ คือพ่อคือแม่นะครับน้องนุ่งลูกหลานคือลูกคือเมียกันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยผู้อยู่ข้างหลังเฮาเนาะเพื่อกำลังใจเฮาก็คือนะครับเอาหน้าสาวนะครับปรุงป่านะครับ รวมไปถึงนะครับ อุยผู้หนึงนะครับเนาะนะครับที่ให้กำลังใจพ่อพี่น้องในแต่ละมื้อแต่ละวันนะครับที่ถ่ายคลิปหยังกระสร้างนะครับที่ถ่ายทำเห็นหน้าเห็นตาพาพี่น้องชมบรรยากาศหมู่นั้นหมู่นี้นะครับในการอยู่การกินก็ให้กำลังใจพ่อพี่น้องนะครับรวมไปถึงในการซ้อมเสียงลองมีลองเศร้าแต่ละครั้งให้กำลังใจพ่อพี่น้องเช่นเดียวกันนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กานะครับ ช่วงนี้นะครับกะ โควิด พันเนซาเด้อนะครับ ขอให้พ่อพี่น้องนะครับดูแลสุขภาพเจ้าของให้ดีๆเด้อนะครับ ออกจากบ้านจากเฮียนอย่าลืมปิดแมสนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ขับขี่รถอย่างปลอดภัยนะครับอย่าลืมสวมหมวกกันน็อกเด้อนะครับเขาในบ้านในเมืองนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ปัญญามลมย่ำเท้าไปนะครับมันยังบ่ได้ทำลายสมองเจ้าของนะครับกะ กะอุบัติเหตุนะครับก็บ่อยากให้เกิดกับพ่อพี่น้องนะครับกะให้ระมัดระวังนะครับเมืองใส่เมืองขวาเด้อนะครับยามขับรถขับลานะครับ ช่วงนี้คือวิกฤตโควิดนะครับโควิดสิบเก้ารอบสองเด้อนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับก็ ถือว่านะครับ ทางนายกนะครับทางรัฐบาลเพิ่นก็ได้ซอยมานะครับเนาะนะครับเงินเยียวยานะครับเป็นเราชนะนะครับ ก็หลายช่องทางนะครับที่เพิ่นซอยมานะครับก็ วิวเรามาเพิ่นคนหนึงก็ ก็ยังพันได้รับสิทธิ์นะครับก็ ก็สิได้รับก็รับไว้เลยนะครับเนาะรับสิทธิ์นะครับที่เพิ่นให้มานะครับเนาะเราชนะนะครับ ฝากไว้จะหน่อยก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นท่านผู้ใหญ่เนาะนะครับ ทางรัฐบาลไทยนะครับกระทรวงการคลังนะครับ รวมไปถึงนะครับ ท่านนายกนะครับ ของเมืองไทยเฮานะครับที่เพิ่น มีนโยบายออกมานะครับเนาะที่เพิ่นมีนโยบายออกมาให้เฮานะครับ นะครับคือว่าสร้างนะครับ นะครับสร้างแบบว่าเพิ่นสร้างขึ้นมานโยบายขึ้นมาคือว่าสร้างนโยบายขึ้นมานะครับเพื่อเงินเยียวยานะครับ ช่วงนะครับที่วิกฤตโควิด สิบเก้า เข้ามารอบสองนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ มื้อนี้ก็ได้มาทักทายนะครับกินลาบหมูนะครับในมาบอกกับพวกพี่น้องพร้อมนะครับเนาะนะครับบรรยากาศยามค่ำมื้อแลงนะครับ สองทุ่มกว่าๆที่เข้าสามทุ่มนะครับในมื้อนี้นะครับ ก็เป็นมื้อวันนะครับ ก็เป็นมื้อวันศุกร์นะครับเนาะมื้อนี้นะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ศุกร์เพิ่นมื้อพี่น้องมื้อนี้นะครับฝากไว้จะหน่อย สิกินแม่น้ำเบาไปน้ำเนาะพี่น้องมันยังจิได้อารมณ์นะครับทั้งกินทั้งเบานะครับมันยังเข้าบรรยากาศนะครับ ในการฟังนะครับ ในการชมนะครับของพ่อของพ่อพี่น้องนะครับ ของพ่อพี่น้องนะครับทุกๆท่านนะครับผู้ขอรับชมติดตามทางช่อง YouTube กันแหละนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ ปลอดภัยนะครับขับรถนะครับปลอดภัยสวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับปิดแมสด้วยนะครับ ป้องกันเชื้อระบาดโควิดนะครับไว้แพร่ระบาดนะครับฝากไว้จะหน่อย ไว้เกิดขึ้นกับตัวพ่อพี่น้องและทุกท่านนะครับต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะครับเนาะ ก่อนออกจากบ้านปิดแมสนะครับถ้ามันหนาวก็ใส่เสื้อกันหนาวหรือออกบ้านออกเฮียนนะครับคันหนาวเนี่ยยามค่ำยามแลงมากก็ห่มห่มหนาๆกันนะครับ นะครับหมู่บ้านเมื่อก่อนนะครับก็เป็น อากาศนะครับสีร้อนๆนะครับเนาะนะครับมามื้อนี้ก็ลมพัดมาส่งคือลมพัดความหนาวมาส่งนะครับเนาะนะครับ มื้อนี้ก็สีหนาวๆนะครับโอ้ยอยู่มาเพื่อนอยู่ในบ้านก็ยังได้ใส่เสื้อกันหนาวนะครับฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผู้เขารับชมนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ กันหนาวนะครับมื้อนี้นะครับ แซ่บพี่น้อง ยั่วๆเด้อยั่วๆสดๆทั้งสดทั้งขุยนะครับ แซ่บอยู่ อืม น้ำปวดๆพี่น้อง ข้าวเหนียวห่อนครับ แน่นอน ผักสดๆมันเนี่ย หาไปกินไปเด้อพี่น้องนะครับทุกคนนะครับ ทุกทุกท่านนะครับบ่หาก็บ่ได้อยู่ได้กินเนาะนะครับ อันบ่ค้าบ่ขายก็บ่ได้อยู่ได้กินเช่นเดียวกันนะครับอันบ่ทำการทำงานก็บ่ได้อยู่ได้กินเช่นเดียวกันนะครับ วิวดอนพาเพื่อนคนหนึ่งเด้อนะครับทำมาค้าขายไปพร้อมนะครับ ทำงานไปนำนะครับฝากไว้จะหน่อยฝากพ่อพี่น้องเขาก็แกงน้ำมันในเฮียนเนาะงานการของวิวดอนพาเพื่อนนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็ ขอให้พ่อพี่น้องสู้ต่อไปเด้อนะครับ ดิ้นรนต่อไปนะครับ เรายังมีชีวิตอยู่นะครับก็ขอให้สู้ต่อไปนะครับเมื่อใดนะครับเราเบิดลมหายใจนะครับในเมื่อนั้นเราสิ้นสุดในการสู้นะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อฝากพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินโดยดีเสือมาทุกๆท่านนะครับสำหรับมื้อนี้ครับโอเออุดรพาเพลินก็บ่อยากบอกหลายอย่าห่างเด้อนะครับก็สิกินข้าวกินน้ำแล้วนะครับเนาะนะครับ กินข้าวกินน้ำก็สิตัดคลิปแบบซ้ำนี่นะครับเนาะนะครับ ช่วงท้ายสุดนี้โอเออุดรพาเพลินนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันนะครับรับ เอฟ ซี ผู้เขารับชมติดตามทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินนะครับ บรรยากาศดีนะครับในบ้านในเฮียนนะครับมากินมื้อนี้ก็คือนะครับในบ้านเด้อมื้อนั้นกินอยู่ครัวนะครับกินมื้อนี้ก็ กินในบ้านก็เบิ่งหนังไปนำนะครับเบิ่งละครทีวีไปนำนะครับอุยนี่เป็นคนนะครับอุยเรามาเพื่อนเป็นคนมักหนังช่องสามเลยนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ช่องเจ็ดก็เป็นบางมื้อนะครับอาจจะมึงช่องเจ็ดเนี่ย ช่องสามเนี่ยนะครับเนาะนะครับ ก็แล้วแต่มื้อนะครับ สำหรับช่วงท้ายสุดนี้อุยเรามาเพื่อนนะครับสิขอจบคลิปนี้นะครับไปเพียงซ้ำนี้ก็แล้วนะครับบ่อยากบ่หลายอย่าห่างเลยนะครับโอกาสหน้านะครับที่มื้อหน้าเมื่อไหร่ต่อต่อไปนะครับหรือปีต่อๆไป วันเดือนปีต่อๆไปนะครับ หรือ สิเป็นในแต่ละอาทิตย์นะครับ แต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ แต่ละชั่วโมงวินาทีนาทีนะครับ แต่แต่ละมื้อนะครับก็ วิวหลังเพื่อนนะครับ ก็สิได้อัดนะครับให้พวกพี่น้องนะครับเขารับชมกันนะครับ ในการซ้อมเสียงเรามีน้องเศร้าเนี่ยนะครับเนาะในแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะนะครับ ในวันในเดือนในปีต่อๆไปนะครับ ซ้อมเสียงเรามีน้องเศร้าแท้ทำเห็นหน้าเห็นตาชมบรรยากาศเมืองนี้ในการเหตุการณ์สั่งกันอยู่การกินนะครับ การเป็นอยู่นะครับในแต่ละมื้อแต่ละวันอุยอุดรมาเพื่อนอยู่กินยังไงไปยังไงมากในอุยอุดรมาเพื่อนในไทยพบพี่น้องเมืองเด้อนะครับ สำหรับสำรวมนะครับเนาะส่งท้ายสุดนี้นะครับ สีไทยนะครับในวันเดือนปีนะครับทุกชั่วโมงทุกเวลาทุกวินาทีนะครับเวลาใดนะครับ ก็ ไทยพวกพี่น้องนะครับได้เขารับชมเด้อนะครับพวกพี่น้องก็สามารถเขารับชมได้นะครับเมื่อใดก็เขารับชมได้นะครับ ทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนี่นะครับ ว่าไว้จะหน่อยนะครับไทยทำไว้นะครับพวกพี่น้องนะครับคิดฮอดคิดถึงโอเออุดรพาเพลินก็สามารถเขากดเข้าไปรับชมได้นะครับสิเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับที่ผ่านมานะครับสองร้อยกว่าคลิปนะครับ คลิปวิดีโอนะครับที่ลง YouTube มานะครับ จังน้อยก็เข้าสองร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบ สองร้อยหกสิบเจ็ดสิบอาจจะเข้าสามร้อยเด้อนะครับต่อๆไปนะครับในเมืองข้างหน้านะครับ สำหรับทรงใจสุนีอุยรำเพื่อนขอจบคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี่กันแล้วนะครับอุยรำเพื่อนขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับงามๆกันแล้วนะครับเนาะนะครับโอเคครับว่าสิจบคลิปเราเรื่องนี้กับข้าบอกนะครับวันนี้จบอีหลีนะครับเนาะคลิปนี้นะครับราตรีสวัสดิ์นอนหลับฝันดีทุกๆคนทุกๆท่านกันเออนะครับสำหรับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับโอเคครับ ครับผม นอนหลับฝันดีเด้อนะครับ มื้ออื่นพอกันไหมนะครับ ฝากไว้จะหน่อยเด้อนะครับ สิเป็นคลิปใดในการลองการล่ำกะไว้ติดตามรับชมต่อๆไปเรื่อยๆก็ได้นะครับทางช่อง YouTube โอเออุดรพาเพลินก็แล้วกันนะครับโอเคครับ